กูใครไม่รู้เดี๋ยวไปเจอกันที่เซฟวันโกหน่อยเลยดีกว่า
อ๋ออยู่เซฟวันทูครับ
เอาหรือเปล่านี่เฮ้ยฮีโร่เฮ้ยฮีโร่เฮ้ยฮีโร่
มันพูดที่อะไรของมันวะ
ภาษาคนป่า
ไอ้หลุยมันชอบมาเปิ้ลไงเนี่ย
เออเออเฮ้ยเกี่ยว
ผมไม่ได้เบิ้ลนะครับพี่
อันนี้ผมจริงจังนะผมไม่ได้มาเดิน
ครับครับพี่ครับ
ผมนั่งกินเหล้าอยู่หน้าเซเว่น
เออมึงเอามาเลย
บอกเลยบ้างเดี๋ยวกูเองมาไอ้เหี้ยมาเดี๋ยวกูเองมึงไหมมึงไอ้สัตว์เธอไม่ต้องมามึงมาดิไอ้เหี้ยมึงมาเลยไอ้สัตว์ มึงมึงมึงกล้าต่อยกูไหมมึงกล้าต่อยกูไหม
เย็ดแม่ยิ่งพูดยิ่งโทร
ยิ่งพูดยิ่งเยอะ
มามาเย็ดแม่มากูฉุนเลยมากูเห็นอย่างเงี้ยมา
ให้กำลังใจโทรมาให้กำลังใจ
ฮัลโหล
เออครับ
จะโทรมาทำไม เฮีย โหล
ครับ
มึงโทรมาทำไมเนี่ย
แล้วผมไปเที่ยวด้วยได้ไหม
ไปกระตีนมา
พ่อมึงอ่ะ
เห็นไหมล่ะมีแต่แบบนั้น
ฮัลโหลครับ
ครับ
เป๊ปซี่นะครับพี่
ครับไม่ต้องโทรมาแล้วเด้อ
โอเครู้เรื่องพี่
มึงรู้เรื่องมึงไม่โทรหรอกอันนี้มึงไม่รู้เรื่อง
ฮัลโหล
ครับ โทรมาทำไมนี่ครับ
จริงยัง
อืม
กินยัง
โหล
ครับ
ครับมึงทำไม
เราดูดซ่วมครับ
เป็นรูปพ่อมึงอะกูของกูใช้ autopilot ดูดขี้เหี้ย
ขอดูดปากได้ไหมครับ
ฮะ
ดูดปาก
ขอดูดปากได้ไหมครับ
ไปดูดกับพ่อมึงอะไป ฟันกูเหลืองไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับ
เออว่าไงครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับดูเรื่องไม่ต้องโทรก็ได้เม่นเอาก็ได้ ขอให้กูได้โทรหน่อยเหี้ย นั่นไง
อ่าคืนนี้ขอเลยเอ็มลั่นๆนะ
ได้ครับได้ครับ
เฮียเฮีย
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่มาเลย เอฟ ซี
มึงพูดว่าอะไรนะ
เอฟ ซี เอฟ ซี
โอ้โหเสียงมึงไม่น่าไหวอะ เฮียน้ำร้อนน้ำมะพึ่งเข้าด่วนเลย มึงใครเนี่ย
กูใครไม่รู้เดี๋ยวไปเจอกันที่เซฟวันโกหน่อยเลยดีกว่า
อ๋ออยู่เซฟวันทูครับ
เอาหรือเปล่านี่ อะ ไอ้ต้า
สายตัดเลย โหลครับ
โหล ฮัลโหล
ครับ
มึงใครเนี่ย ฮัลโหล
ครับ
เมื่อกี้วางสายกูทำไมนี่ โจทอมท้องเนี่ย
มึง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 พูดมึงกับใครเนี่ย ฮะ
กับมึงไงเจอกูหน่อยมาเอาเซฟวันเลยตอน
มึงอยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
โคราชกูอยู่โคราชเนี่ย
แม่โคราชอยู่แถวไหนอะ เอางงงงดิมึงงงดิงงดิจะกูสับขาลอกถามดิมึงงงดิ
กูบอกกูอยู่จอมทอง
จอมทองไหนวะ
ไม่มีนะจอมทองโอ้เชียงใหม่
ตรงไหนวะ
อย่างงงอย่างงง
กูไม่งงหรอกกูงงก็มึงเนี่ยมึงพูดที่อะไรเนี่ย
ฮัลโหลครับ
ครับ มึงตัดเปล่า
ปลอดภัยครับพี่ชาย
ไม่ตัดเลยผมไม่ดี
ระวังโดนตีด้วยนะ
อะไรนะ มันพูดว่าอะไรวะ ฮัลโหล
เฮ้ยฮีโร่เฮ้ยฮีโร่เฮ้ยฮีโร่
มันพูดที่อะไรของมันวะ
ภาษาคนป่า
โหลกูอยากกระทืบมึงอ่ะมีอะไรปะ
มาวะมาวะมาดิมาดิมาดิ
เก่งเหรอไอ้สัตว์เอากูหน่อยปะ
วัดไหนวัดไหน
มึงเอาวันไหนอ่ะ
วันไหนพ่อมึงอะกูพูดว่าวันไหนจังหวัดไหน <laughs> งงดิไอ้สัตว์จะกูสับขาลอกดิ
เลงเดินงง
ฮัลโหลครับ
ครับ
ครับ เอฟ ซี ครับเจียงไฮ้ครับ
มึงพูดอะไรกูไม่รู้เรื่องนะได้ยินแค่ไปสิฮัลโหล
ทำหกสิบไม่หลุดใช่ไหม
คือนี่จริงจังนะ
ฮะ
หลุดนะเฮ้ยใช่ผมเผลอ
ผมจริงจังคือไอ้หลุยมันชอบมาเบิ้ลในตรงเนี้ย
อะไรนะ
ไอ้หลุยมันชอบมาเบิ้ลในเนี่ย
เออเออเฮ้ยเกี่ยว
ผมไม่ได้เบิ้ลนะครับพี่
อันนี้ผมจริงจังนะผมไม่ได้มาเดิน
ครับครับพี่ครับ
ผมนั่งกินเหล้าอยู่หน้าเซเว่นอ่ะ
แต่ผมไม่ได้เบิ้ลเลยนะครับ
มึงอะรถเวสป้ามึงอะ
เบบ้าผมไม่ได้ท่อดังนะครับ
เขาไม่ดังก็จริงแต่มึงเบิ้ลทำไม
ขอขอโทษครับพี่
เออ
อะไรนะ
แต่กูไปดัก
ครับขอโทษครับขอโทษครับพี่
ฮัลโหลเพื่อนเอามีดขึ้นรถดิ
เอ้ยพี่ไม่เอาไปก่อน ไปที่อีกสายนึง
ฮัลโหล
ฮัลโหลไอ้เชี่ยหลุยเดียวกูปะ
อุ้ย
เอาไป
อะไรนะมึงเอาปะล่ะตอนนี้กำลังไปเดอะมอลล์เอาไปปะ
ไอ้คุย
เอาปะล่ะ
เอาไหมล่ะ
เอาปะล่ะไอ้เฮียกูมาเต็มคันรถอะ
เหมือนกูกลัวมึงอะมึงกล้าเดียวกูไหม
เอาปะล่ะ
เออมึงเอามาเลย
บอกมาเลยบ้างเดี๋ยวกูเองมาไอ้เหี้ยมาเดี๋ยวกูเองมึงไหมมึงไอ้สัตว์เธอไม่ต้องมามึงมาดิไอ้เหี้ยมึงมาเลยไอ้สัตว์ มึงมึงมึงกล้าต่อยกูไหมมึงกล้าต่อยกูไหมมาไหมหนามมวยเดอะมอลล์เนี่ยมาไหมไอ้เหี้ยฮะไอ้ควาย
เออ
มันวางสายเลยเว้ยควายเออมันมีหนามมวยพี่ไปดูปะล่ะพาเด็กไปต่อยไหมล่ะ
เออจัดรายการต่อยดีกว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเอง
ใครต่อยชนะ ใครต่อยชนะเงินรับเงินไปเลยห้าร้อยบาท
เออ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
มึงใครอีกเนี่ย
แล้วมึงเป็นครู
แล้วเป็นครูอะไรเนี่ย
แล้วเป็นที่อะไรอ่ะ
เออบ้างนี้เฮ้ยตบอยู่มึงอะ
มึงใครเนี่ย
มึงใครอ่ะ
พ่อมัง
ฮะ
แม่มัง
อำพ่อมึงเด็กเหี้ย หรอครับ
ฮัลโหลไอ้ตา
เสียง
ฮัลโหลไอ้ตา
ครับพี่
มึงใส่กอยัง
ก็อะไรครับ
มึงมึงใส่กอยังไง
อะไรนะครับพี่
มึงมึงซดมากใช่ไหมเนี่ยกูเห็นมึงไล่มึงซดใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ครับพี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
กูกูอยู่บุรีรัมย์กูต้มมาปากก้าเนี่ยเดี๋ยวกูจะบดให้ละเอียดเลยมึงเนี่ย
ไม่ไม่เอาครับพี่ไม่เอาครับ
มึงมึงไปไหนเนี่ย
เรื่องของกูอะ
อ้าวกูต้มมาปากก้าไอ้เหี้ยมึงรู้จักกูไหมเนี่ย
ชื่ออะไรนะครับ
กูต้มมาปากก้าไอ้เหี้ย
ต้มมาฟักเกอร์
อ๋อไอ้เหี้ยนี่มึนนะเนี่ย เอา
มึงสดเหรอกูได้ข่าวมึงสด
ไม่ไม่ไม่สดหรอกครับแค่
รู้จักโมลีซูนกชุมพร โมลีซูนกชุมพร
ไม่รู้ครับรู้จะแต่มนแคนแก่นคูณครับ
ไม่ควาย กูของฝากไว้ไหนนะไอ้สัตว์กูอะโมลี
ฮัลโหล
โหลพี่ตา
ครับ
เมื่อไหร่พี่ตาจะต่อยกับนับปันเหล็กเนี่ย
โอ้มันเป็นตำนานไปแล้วน้องมวยคนละเวท โหล
กระตุกกระตุกกระตุก
ตา
กระตุกดูอยู่ดูอยู่
ครับ
โหลมึงกูไม่
เออเออก็ก็ก็
มึงจะเอากูไหม
เอาพ่อมึงอะ
โหล
มา
อ่าครับ ขายยัง
ดีละดีกันละ
นี่นะ
มึงรู้ได้ไง ฮะ
อ๋อ ผมดูอยู่ถามผมผมดูอยู่
เช็คไอ้นี่ไงพี่มันเช็คใน bitrate ใน
ตลอด เช็คตลอดแล้วมึงรู้ได้ไง
พูดไปเรื่อย
ก็เนี่ยไงก็ดูอยู่
มันกลับมายัง ไม่กูถามว่ามันกลับมายัง
กำลังโหลดอยู่เลย แต่มันก็กลับมาแล้วนะ
มันกลับมาแล้วพี่
กลับมาแล้วอุ้ยหลุยอะไรของมึงวะ
ปกติแล้ว
ไม่มึงอะดูจริงไหม
ดูอยู่ดู
ไอ้เหี้ยดูหลังบ้านยังงงกู
เออ
ยังงง
เออ เอาตรงนะมันดูหลังบ้านเนาะ
เออ
เรารอดู
หลังบ้านยังงงผู้เล่นจะรออะไร
อืม
เออเหี้ย เหี้ยนี่ก็เออแดกเลยดิ
เอาดิ จะทำให้ก่อนจะได้รับสายแบบ ไม่ต้อง ผม ถ้ารับ
ห้องน้องครับ
พ่อแม่มึงไงไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
บอกว่าไงอุ้ยแล้วสองร้อยเลยไหม กลับมาแล้วสัญญาณ เออ
สวัสดีครับ
ใช่สี่พันละ
มึงโทรหาใครเนี่ย
พ่อโทรหาใครครับ
นั่นแหละ
ลุงโทรหาใครครับ
โทรหามึงนั่นแหละ
ลุงง่วงก็ไปนอนครับ
การนครศรีนี่
นครศรีไหนกูไม่กลัวหรอก กูกลัวนครชัยแอร์มากกว่าไม่มีรถกลับบ้าน
อันนี้ใครครับ ครับครับใครครับ ครับว่าไงครับ
มันพูดว่าอะไรวะ
มันบอก
นกเอี้ยง
เอาเลยตอนเป็นอย่างเงี้ยทำไง
ก็กดรับใหม่ไอ้บอลกดบ้างใหม่กดใหม่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บอกมึง
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ คุยนะที่ร้านเซเว่น
พี่ ครับพี่ครับ
ไม่เราเรา เป็นอะไรชอบเปิดอะคือมา
ไม่คือผมก็ไปซื้อทุกคืนนะครับพี่ก็ขับไปปกติครับ
เอากูรู้แล้วทำไมมึงต้องเบิ้ลมึงก็เห็นกูหน้าเซเว่น
ไม่บางทีล้อมันฟรีครับพี่มันต้องเบิ้ลแล้วมันให้ล้อมันกลับมาครับแบบมันจะดิบ
มึงจะไปไหนเดอะมอลล์ใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ ไม่เจอพี่ <laughs> มันวางไปแล้ว
ฮัลโหลครับ
ต้องเบิ้ลเรามันล้อกลับมาฮัลโหลครับ
มึงใครเนี่ย
พี่ตาครับ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้ใครอ่ะ
ปูซอย
อย่างพี่หลุยทำคลิปกับพี่ตาฮะ
โอ้เดี๋ยวค่อยทำครับ
ใคร เหรอครับเนี่ย
สัญญาณหาย
หายอีกแก
เออมันขับรถเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อเมียได้ยินไหมครับ
เฮียพ่อมึงอะไม่ได้เฮีย
โอเคปกติละ
ลองเดินนะ เดินอะไร
ฮัลโหล
พ่อมึงตายเยี่ยมาลี
แม่มึงไอ้เย็ดแม่เดี๋ยวกูทืบ
ขอให้โดนนะไอ้หลุยจัดให้มันหน่อยวะชาวโคราช
เอ้ย โทรไม่หยุดจริงๆฮัลโหล โอ้ไม่เอาละ ไม่อยากคุยละ
อ่านคนดูเราดีกว่า
เออไปอ่านคนดูดีกว่า คนดูเมนว่าอะไรบ้างอ่ะ
เบอร์อะไรครับทุกคน
เฮ้ยไอ้เย็ดแม่นี่แม่งโทรไม่หยุดเลยว่ะ
ตุกนิดหน่อยแต่บ่อยนิดนึง
ตุกนิดหน่อยบ่อยนิดนึงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวก็หายกระตุกแล้ว
เออขับรถขับรถ
มันเป็นช่วงเวลาเอ้ย มันมันไม่หยุดจริงๆนะ เออกูเปิดโหมดเครื่องบินแล้ว มึงทำอะไรกูไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย มึงดูดิกูต้องเปิดโหมดเครื่องบินสู้กับมันอะ
โหมดคนนอน
มาลีอ้วกขับตามลื้ออยู่ข้างหลังจอดลงมาเคลียร์ใจกันหน่อย
วันนี้ผมจ้างการ์ดไม้พี่ประมาณสองสามคนนะ
เออเห็นแล้ว
ข้างหลัง
เดี๋ยวเราไปเจอที่เดอะมอลล์เลยเฮ้ยที่เซ็นทรัล
แต่ละคน
เจอกันเซ็นทรัลเดี๋ย
ใช่ใช่
วันนี้จะกินอะไรดีวะ
เดี๋ยวกินอะไรที่ไม่เคยกินนะพี่
อยากกินสามสี่อย่างอะสามสี่ร้านอะ เช็คบิลมาร้านละห้าพันอะ
ใช่ไหมวะ
ไม่ใช่ครับ
เอาเอาเอาเวอร์ชันแบบนี้ดีกว่าน่าจะชอบเวอร์ชันนี้
ครับปิดอีกเลย
ปิดเน็ต
ใช่ใช่
ปิดเลย
มันเชื่อมเองกดยกเลิกไปแล้วนะ กดกดออกไปแล้ว
ใช่ไม่คนเชื่อมใช่
กดออกไปแล้ว
ปิดหมด มาเร็วจังวะ
แต่บูเดี๋ยวนี้ขับรถเสียนแล้ว
เก่งแล้ว
ครับตะหลุย
เน็ตไม่มีอ่ะแต่เล่นได้ไอ้มันอ่านดิ
ตะหลุยก็เงี้ยรถเหมือนกันนั่นแหละ ชอบปล่อยเวลาพาหมาไปวิ่ง
เร็วเร็ว
พรุ่งนี้มีตีกับตองคิงว่ะ
ต้องคิงอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวตังคิงอ่ะตังคิง
ขอถอดขอถอนงอหนึ่งเส้นหน่อยไม่ได้ถอนมาเกือบปี
ปล่อยตายอ่ะ